ใหม่ใหม่ ฮัลโหล
หน้ามันไม่เคยแก่นะ
ไม่แก่จริง อ่ะแนะนำตัวเองสิ
ดวงแขจ้ะ ตุ้มจับจ้ะ
ตุ้มซับเหรอ อ้าวเอาใหม่
ตุ้มซับจ้ะ
อายุเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเก้าจ้ะ
แก่ไหมอ่ะ
ไม่แก่นะจ๊ะ
ดูสิดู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 ยกแขนดิยกแขนยกแขนดิ
ฮัลโหล
สู้ตายไงล่ะ สู้ตายไงสู้ตายเมื่อกี้สอนสู้ตายไง
ฮะ ฮะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วทำหน้าด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำสิเออ
สวยไหมจ๊ะ
สวยไหม
สวยนะจ๊ะ
สวย สวยเห็นไหมเขาตอบว่าสวยเออ
สวยนะ สวย ยังสาวอยู่นะ
ใช่ไหม
มีแฟนได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ
อย่ามีเลยปวดหัว
เออปวดหัว
อยู่ด้วยกันนี่แหละ
จริงๆเบื่อ
อืม ต้องไม่มีอยู่ด้วยกันนี่แหละโอเค
ฮัลโหลจ้ะ หวัดดีหวัดดีหวัดดีจะแข่งจะแข่งจะแข่ง
นี่ เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนเรามา
เออ
นู่นนู่นบอกให้เอาน้ำแข็งมาให้หน่อย
เออ
น้ำแข็งมาให้หน่อยสองก้อน เร็ว
เออโอเค
แต่ ฮะไม่มี
แข็งหมดเหรอ
ไม่มี
ต้องแล้ว
ฮะ
ฮะ
เอาน้ำแข็งหน่อยอืมน้ำแข็งไม่มีเลยนี่ในในในกระติกไม่มีน้ำเดี๋ยวไปทำน้ำด้วย
แข็งหมดเหรอ
ไม่ต้องถามเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหนูไปฮะ
เดี๋ยวเปียกหมดเลย
เอาเหรอ
เออ
ฮะ
เปล่า
เปล่าเปล่า
เปียกฝนมาไง
ฝนตกเหรอ
มาฉะมาเย็น
อ๋อ
นี่ถ่ายวิดีโออัดเทปอยู่เนี่ยเออเหอเราไปมองที่ไหนล่ะ
ฮัลโหล
อืม
สวยไหมจ๊ะ
อืม
สวยนะ
ใครสวย
ยังหายังหาแฟนได้ไหม
บอกว่าไม่ให้หาไง บอกให้อยู่ด้วยกันนี่ไงหาอีกแก
ฮะ